สั่งซื้อผ้าขาวม้า 5 ผืนคุณลูกค้าขานุ่มขออนุญาตคละสีให้นุ่มขออนุญาตคละสีให้นะคะ รับรองสวยถูกใจแน่นอน มีแต่สีสวยๆทั้งนั้นเลยคุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยราคาผืนละ 100 บาทค่ะ ราคาผืนละ 100 บาทนะคะ วันนี้คุณพี่เลือกซื้อนะคะ 5 ผืนคุณลูกค้าขารับเซตโปร5 ผืน 500 บาทจะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย ผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายสวยๆนุ่มๆแบบนี้นะคะ มีหลากหลายเฉดสีค่ะ นุ่มมีหลากหลายเฉดสีมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ ซื้อ 2 ผืนได้ไหมได้จ้ะพี่ 2 ผืนนะคะ ก็ 250 บาท คุณลูกค้าขามีค่าจัดส่งค่าเก็บเงินปลายทางเพิ่มเติมเนาะรวมไปถึงนะคะ ตลอดเดือนพฤศจิกายนนี้คุณลูกค้าที่สั่งซื้อสินค้ากับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราต้องมีริบบิ้นไว้อะไรแบบนี้แถมให้ฟรีทุกๆออเดอร์แถมให้ฟรีนะคะออเดอร์ละ 1 ชิ้นด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าจ๋า089 041 6008 วันนี้นะคะ คุณพี่รัตดาค่ะ คุณลูกค้าอยู่อำเภอเมืองนะคะ จังหวัดสุรินทร์นะคะ คุณพี่จ๋าขอบพระคุณนะ ขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลย คุณลูกค้านะคะ จะซื้อเป็นของขวัญของฝากของที่ระลึกของชำร่วยนะคะ เลือกซื้อเลือกช็อปผ้าขาวม้ารุ่นนี้นะคะ เป็นของขวัญของฝากได้เลยคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวนุ่มโจ้จะแพ็คใส่ถุงแก้วเพิ่มเติมให้ด้วยนะ ขอบพระคุณนะจ๊ะพี่สวยๆค่ะพื้นใหญ่อยู่นะ ขนาดหน้าผ้า 75 เซนความยาวอยู่ที่ 180 เซนติเมตรค่ะ ขนาดหน้าผ้านะคะ 75 เซนความยาวอยู่ที่ 180 เซนติเมตร ซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย 089 041 6008 งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆ แบบนี้จากร้านแม่มะลิผ้าไทย ซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะ ขอบพระคุณจ้าขอบพระคุณพี่ๆทุก ๆ ท่านเลยนะคะ ผืนใหญ่ค่ะ คุณลูกค้าขาราคาผืนละนะคะ ราคาผืนละ 100 บาท ราคาผืนละ 100 บาท ขนาดหน้าผ้า 75 เซนค่ะ ความยาวอยู่ที่ 180 เซนติเมตรผืนใหญ่นะ สามารถนำไปใช้งานได้หลากหลายรูปแบบ คุณลูกค้าบางท่านนะคะ ก็นำไปใช้เป็นผ้าพันคอ คุณลูกค้าบางท่านนะคะ ก็นำไปใช้เป็นใช้แทนผ้าขนหนูเลยเนาะ ใช้เป็นผ้าเช็ดตัวค่ะ สวย ยิ่งซักยิ่งนุ่มนะพี่ ยิ่งซักยิ่งนุ่มค่ะ เป็นเนื้อฝ้ายค่ะ เนื้อฝ้ายนะ คุณลูกค้าค่ะ เป็นเนื้อฝ้ายสวยๆเลยจ้า คุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะ 0890416008 ค่ะ สั่งซื้อนำไปมอบนำไปแจกนะคะ เป็นของขวัญของฝากนะคะ เดี๋ยวช่วงต่อไปก็จะเป็นช่วงเทศกาลปีใหม่ เทศกาลปีใหม่ สั่งซื้อเป็นของขวัญของฝากปีใหม่ใช่ไหมได้เลยนะ คุณลูกค้าจ๋าสั่งซื้อ 30 ชิ้น 30 ผืนขึ้นไป คุณลูกค้าขาข้อความตรงนี้เดี๋ยวนุ่มพิมพ์ให้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะ ข้อความตรงนี้ค่ะ Happy New Year เนาะ Happy New Year ใช่ไหมนะคะ ใส่ข้อความได้สูงสุด 4 บรรทัดเลยนะ ใส่ข้อความสูงสุดได้ถึง 4 บรรทัดเลย สั่งซื้อ 30 ชิ้น 30 ผืนขึ้นไป ราคาผืนละ 90 บาท ป้ายชื่อข้อความตรงนี้ฟรี แพ็คใส่ถุงแก้วฟรี จัดส่งให้ฟรีค่ะ คุณลูกค้าคะงานจัดทำงานออเดอร์แบบนี้นะคะ มีโอนมัดจำครึ่งหนึ่ง แล้วนุ่มอ่ะแพ็คเสร็จเรียบร้อย คุณลูกค้าต้องโอนเงินนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ ค่างานทั้งหมดในส่วนที่เหลือไม่มีเก็บเงินปลายทางต้องขออนุญาตแจ้งแบบนี้ หน้าร้านของเราอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดอยู่ห่างจากศาลากลางเพียงแค่ 2 กิโลเมตรเท่านั้นหน้าร้านอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดเราจัดส่งสินค้าทุกวันคุณลูกค้าขาดังนั้น คุณลูกค้าที่สั่งทำออเดอร์แบบนี้ต้องโอนเงินทั้งหมดนะ คุณลูกค้าขาเริ่มต้น คุณลูกค้าโอนครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ เราแพ็คสินค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะส่งรูปรีวิวสินค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดผ่านทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทย หรือว่านะคะส่งข้อมูลนะคะทางแอปพลิเคชัน Line ที่คุณลูกค้า add ไลน์เข้ามานะ คุณลูกค้าจ๋านี่ไงแอปพลิเคชัน Line นี้เลย คุณลูกค้าสามารถ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวทางร้านของเราส่งรูปให้ดูให้ชม คุณลูกค้าค่ะว่าตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนแล้วเนาะแล้วก็จัดส่งนะคะ เตรียมพร้อมจะจัดส่งแล้ว เราจะส่งรูปงานทั้งหมดให้คุณลูกค้า คุณลูกค้าก็โอนในส่วนที่เหลือทั้งหมดค่ะ แล้วก็ในเรื่องของค่าจัดส่งทางร้านของเราจะจ่ายเอง ทางร้านของเราดูแลให้พื้นที่ห่างไกลจังหวัดท่องเที่ยวอะไรใดๆ คุณลูกค้าไม่ต้องกังวลเลย เพราะว่าเราจัดส่งให้ฟรี เราจัดส่งให้ฟรีทั่วไทยอยู่แล้วนะคะ เราก็จะติดป้ายชื่อแบบนี้ให้นะคะ เป็นข้อความของคุณลูกค้า เพราะว่าคุณลูกค้าสั่งซื้อ 30 ผืนขึ้นไปนะคะ ราคาผืนละ 90 บาทนะคะ ขอบพระคุณมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ ไม่พอแค่นี้เรายังใส่ถุงแก้วให้ด้วย ร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราใส่ถุงแก้วให้ด้วยค่ะ ใส่แบบนี้ค่ะ คุณลูกค้าสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะ ถ้าสั่งซื้อ 2 ผืนเราก็จะใส่แบรนด์แม่มะลิผ้าไทยของเราไปให้นะคะ ร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราแบบนี้เลย คุณลูกค้าจ๋าสวยๆแบบนี้เลย ซึ่งคุณลูกค้าสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย 089 041 6008 จะรับ 2 ผืนนำไปทดลองใช้ก่อนก็ได้ หรือว่าคุณลูกค้านะคะจะให้ทางร้านของเรานะคะ จัดทำเป็นของขวัญของฝากของที่ระลึกของชำร่วย ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลย 089 041 6008 ทางร้านของเราขออนุญาตคัดเลือกนะคะคุณลูกค้าค่ะทางร้านของเราขออนุญาตเลือกผ้าให้รับรองสวยสวยทุกผืนแล้วก็จะส่งไปให้ไม่ซ้ำกันเลยนะคะ คุณลูกค้าอย่างเช่นคุณลูกค้าสั่งซื้อ 5 ผืนแบบนี้เราก็จะส่ง 5 ผืนลายไม่ซ้ำเลย แต่ถ้าคุณลูกค้าสั่งซื้อ 30 ผืน 50 ผืนนะคะ มีซ้ำแน่นอนนะคะ คุณลูกค้าขาแต่จะเป็นสีสันสดใสสวยแน่นอนคุณลูกค้าขาแล้วที่สำคัญมากไปกว่านั้นเป็นเนื้อฝ้ายค่ะเป็นเนื้อฝ้ายนุ่มๆเลยใช้เป็นผ้าพันคอก็ได้ใช้เป็นผ้าเช็ดตัวเลย หรือว่าจะใช้นุ่งอาบน้ำคุณลูกค้าสามารถนำไปปรับใช้ได้หลากหลายรูปแบบเพราะว่าคุณลูกค้าบางท่านก็นำไปตัดเป็นเสื้อตัดเป็นกระโปรงตัดเป็นกางเกงก็มีนะผ้ารุ่นนี้เลยนะคะ ขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อสั่งทำเข้ามาได้เลย สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะเดี๋ยวทางร้านของเราจัดทำให้เหมือนที่นุ่มบอกผ้าสวยค่ะผืนใหญ่นะหน้ากว้าง75ความยาวอยู่ที่ 180 เซนติเมตรคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะ สวยดูสิเนื้อนุ่มด้วย เนื้อนุ่มใส่สบายมากๆด้วยนะคะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ขอบพระคุณพี่ๆคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยนะยังไงสวยไหมคะ สีสันสดใส เน้นสีสันสดใสให้เลยนะ ติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย คุณลูกค้าขาจะรับกี่ชิ้นรับกี่ผืนนะคะ เริ่มต้นเหรอราคาโปรโมชั่น 5 ผืน 500 บาทใช่ไหมเก็บเงินปลายทางหน้าบ้าน แต่ถ้าวันนี้คุณลูกค้าสั่งซื้อ 10 ผืน 990 บาทนะ 10 ผืน 990 บาท จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางเนี่ยไม่บวกเพิ่มด้วย ได้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะแต่ถ้าคุณลูกค้าจะซื้อเป็นของขวัญของฝากในช่วงเทศกาลนะ คุณลูกค้าสั่งซื้อมาเลยนะ 30 ชิ้น 30 ผืน ข้อความตรงนี้เดี๋ยวนุ่มพิมพ์ให้ คุณลูกค้าจะนำไปแบบว่าไปร่วมงานรุ่น มันมีงานรุ่นใช่ไหม ถ้าเป็นปีใหม่ก็จะเป็น Happy New Year ของขวัญปีใหม่ ของขวัญของฝากปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณลูกค้าซื้อเป็นของขวัญปีใหม่เนาะ คุณลูกค้าเลือกซื้อเลือกช็อปผ้ารุ่นนี้ได้เลยนะคะ เป็นผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายนะคะ ขนาดหน้าผ้า 75 เซนความยาวอยู่ที่ 180 เซนติเมตรนะคะ เป็นได้มากกว่าผ้าขาวม้าตอนนี้ คือแบบว่าเราสามารถใช้เป็นผ้าพันคอสวยๆก็ได้นะ ใช้เป็นผ้าพันคอปลายฝนต้นหนาวแบบนี้ฤดูการท่องเที่ยว คุณลูกค้านะคะ ก็มีผ้าขาวม้าอเนกประสงค์ผืนนี้แหละติดไว้เลย ติดกระเป๋าไว้เลยค่ะ ไปไหนก็จะได้มีใช้ใช่ไหมขอบพระคุณนะจ๊ะพี่ ขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย 0890416008 เรามีมากมายหลากหลายเฉดสีมากๆนะคะ คุณลูกค้าเข้าดูเข้าชมกันอยู่ตอนนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยนะคะ คุณลูกค้านะนี่ไงดูสิเห็นไหมนุ่มก็กำลังแพ็คให้คุณลูกค้าอยู่นะ เพราะว่าที่ร้านนะคะก็จัดโปรโมชั่นเนาะสั่งซื้อนะคะผ้าตัดชุดที่ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 980 บาท ที่เป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องแบบเนี้ยสั่งซื้อ 2 ชิ้นตอนนี้ขายดีมากสีดำคุณลูกค้าสั่งซื้อสีดำ2ชิ้นไปตัดชุดค่ะ ไปตัดชุดไม่ว่าจะเป็นทรงไทยเรือนต้นทรงไทยจิตรดาตัดได้ หรือว่าคุณลูกค้าจะนำไปตัดเป็นชุดเดรสเหมือนที่นุ่มใส่อยู่คุณลูกค้าสั่งซื้อ 2 ผืนเลย 980 บาท เดี๋ยวนุ่มแถมนะคะ เป็นเซตผ้าขาวม้า พร้อมกับริบบิ้นไว้อะไรแบบนี้แถมให้ฟรีเลย ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถเข้าดูเข้าชมได้เลยรีวิวสินค้าตอนนี้เกือบ 14,000 รีวิวแล้วนะเกือบ 14,000 รีวิวแล้วค่ะพี่เข้าดูเข้าชมได้เลยสนใจสินค้ารุ่นไหนแบบไหนทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยค่ะ 0890416008 ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆขอบพระคุณมากๆเลยนะจ๊ะคุณพี่ปานีพวงไทยสงฆ์นะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยค่ะขอบพระคุณค่ะชุดสวยสวยมากเลยพี่แล้วก็ใส่สบายด้วยนะ ชุดสวยแล้วก็ใส่สบายด้วยนะ เพราะว่าเนื้อผ้าที่นุ่มเลือกนำมาใช้ จะเป็นผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือ2ตะกอนะคะ พี่สวยสวยจริงใส่สบายด้วยไม่ร้อนค่ะ ใส่สวยตลอดวัน <laughs> ใส่สวยได้แบบตลอดวันเลยนะคะ ถ้าใส่ไปร่วมงานไปช่วยงานนี่ก็คือสบายเลยนะพี่ เพราะว่าถ้าเราเลือกนะคะ ที่เป็นผ้าฝ้ายที่เป็นเนื้อฝ้ายแล้วเป็นฝ้ายทอมือเนาะเราสามารถเลือกได้นะคะ แล้วก็อย่างถ้าเป็นผ้าฝ้ายหมักโคลนทอเครื่องของนุ่มก็นุ่มนะ เนื้อผ้าดีค่ะ ใส่สบายไม่ร้อนค่ะ เนื้อผ้านะคะ ที่ทางร้านของเราคัดเลือกคัดสรรมา จะเป็นเนื้อผ้าที่ใส่พอดีไม่หนา แล้วก็ไม่บางนะ ไม่หนาแล้วก็ไม่บางนุ่มไม่ชอบผ้าหนาๆเพราะว่าอะไรมันใส่แล้วมันดูแลรักษายากค่ะ แล้วก็ร้อนด้วย ที่สำคัญคือมันจะร้อนใช่ไหมของเราจะเป็นเนื้อผ้าที่แบบใส่สบายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าฝ้ายทอมือผ้าฝ้ายทอเครื่องของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรา ที่เรานำเลือกนำมาจัดจำหน่ายให้กับคุณลูกค้านะคะ รับรองถูกใจ ใส่ได้แบบสวยๆตลอดวันด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วย ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยนะคะ งานผ้าไทยของฝากวันนี้ราคาชิ้นละ 100 บาท ราคาชิ้นละ 100 บาท ซึ่งคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย ลองสั่งซื้อไป 5 ผืนก่อนก็ได้ค่ะ 5 ผืน 500 บาท 5 ผืน 500 บาทค่ะ จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์เข้ามาได้เลย ขอบพระคุณนะจ๊ะพี่ สวยค่ะ เป็นเนื้อฝ้าย ใช้เป็นผ้าพันคอก็ได้สวยๆ เนี่ยดูสิ สีสันสดใสมากๆ สีสันสดใสมากๆเลยนะคะ เราก็จะแพ็คแบบนี้ให้ทุกชิ้นเลยนะ ทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราก็จะแพ็คแบบนี้ให้กับคุณลูกค้าทุกๆชิ้นเลยนะคะ ขนาดหน้าผ้า 75 เซนค่ะ ความยาวอยู่ที่ 180 เซนติเมตร ซึ่งคุณลูกค้านะคะ สามารถนำไปใช้งานได้หลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นผ้าพันคอ ผ้าเช็ดตัว ผ้านุ่งนะคะ อาบน้ำนะคะ คุณลูกค้าเลือกได้เลยนะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ งานผ้าไทย ผ้าทอ ผ้าขาวม้า ผ้าฝ้ายนะคะ ผ้าขาวม้า ผ้าฝ้ายเนื้อนุ่มๆ ซักเครื่องได้สีไม่ตกค่ะ ราคาผืนละ 100 บาท ราคาผืนละ 100 บาท เลือกซื้อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ถ้ารับ 10 ผืนวันนี้นุ่มมีโปรโมชั่นสุดพิเศษ 990 บาท จ่ายหน้าบ้านได้เลยไม่ต้องโอนนะ 990 บาทค่ะพี่ เลือกซื้อเลือกช็อปได้เลยนุ่มๆแบบนี้นะคะนำไปเป็นของขวัญของฝากของที่ระลึกของชำร่วยได้เลยจ้า ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าสั่งซื้อเยอะเลยนะ ช่วงบุญกฐินอะช่วงบุญกฐินช่วงแบบว่าเทศกาลงานบวชอย่างเงี้ยค่ะ ซื้อเยอะเลย ซื้อไปแจกนะคะ ซื้อเป็นของขวัญของฝากของที่ระลึกเยอะเลยนะคะ ของที่ระลึกบุญกฐิน ของที่ระลึกงานอุปสมบทแบบนี้ค่ะ ต้องขอขอบพระคุณทุกๆออเดอร์ที่สั่งซื้อเข้ามาด้วยนะ คุณลูกค้าจ๋าอย่าลืมบอกบุญนุ่มด้วยนะ ถ้าแบบว่าซื้อไปแจกงานบวชนะ เดี๋ยวนุ่มแถมผ้าขาวม้าไปให้ด้วย เดี๋ยวนุ่มแถมผ้าขาวม้าไปให้นาคหนึ่งผืนด้วยนะจ๊ะพี่ บอกบุญนุ่มด้วยนะจ๊ะ คุณลูกค้านะคะ ตัดชุด ไม่ว่าจะตัดชุดไปงานบวชนะคะจะสั่งซื้อผ้าไปตัดนะคะ งานบวชอะไรอย่างเงี้ยคุณลูกค้าบอกนุ่มด้วยนะ เดี๋ยวนุ่มแถมผ้าขาวม้า ผ้าฝ้ายหมักโคลนผืนใหญ่ ผืนใหญ่ๆเลยที่ขนาดหน้ากว้าง 100 ยาว 200 เซนติเมตรอะค่ะเนาะให้นาคได้ใส่ด้วยนะคะ ตอนที่บวชนะคะ ตอนปลงผมนาคนะคะ บอกนุ่มด้วยนะ ไม่ว่าจะสั่งซื้อผ้านะคะ ไปใช้งาน ไม่ว่าจะสั่งซื้อผ้าจะสั่งตัดชุด หรือว่าซื้อของที่ระลึกแบบนี้บอกนุ่มด้วยนะว่าเป็นงานอุปสมบทงานบวชนะจ๊ะพี่ เดี๋ยวนุ่มทำบุญขอร่วมทำบุญไปด้วยนะคะ ก็จะมีผ้าขาวม้านะคะ ผ้าฝ้ายหมักโคลนนะคะ แถมนะคะ มอบไปให้ด้วย ขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ งานผ้าไทยของฝากสวยๆวันนี้นะคะ นี่แหละสวยผืนใหญ่ แล้วก็เราอ่ะซักเครื่องได้ใช่ไหมแล้วสีไม่ตก แล้วก็ก่อนนำมาใช้อ่ะค่ะ คุณลูกค้าใช้เตารีดไอน้ำผ้ายิ่งนุ่มนะหรือว่าพรมน้ำแล้วก็รีดนะผ้าจะมีความนุ่มมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย สนใจสั่งซื้อผ้าไปตัดเย็บเองนะคะทักเข้ามาโทรเข้ามานะ มีมากมายหลากหลายรหัส คุณลูกค้าคะมีมากมายหลากหลายรหัส หลากหลายรูปแบบเป็นทั้งผ้าทอมือนะคะมีผ้าทอมือหลากหลายเลย อ๋อขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณมากเลย คุณพี่ธัญชนกนะคะ คุณพี่วันชัยนะคะ say hello ทักทายเข้ามากันเยอะเลย ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยนะจ๊ะพี่ ขอบพระคุณค่ะเนาะว่างๆก็มา say hello ทักทายบ้าง <laughs> นะคะ เพราะว่านุ่มก็มีไลฟ์สดทุกวันนะคะ ก็จะมีผลิตภัณฑ์สินค้านะคะ เยอะเลยนะคะ มีเยอะแยะมากมายเมื่อสักครู่เนาะท่านผอ.ก็นะคะ อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยแหละมาเลือกซื้อเลือกช็อปเป็นผ้าคลุมไหล่เป็นผ้าคลุมไหล่สวยๆนะคะ กล่องหนึ่งก็410 บาทใส่กล่องด้วยนะคะ ของขวัญของฝากของที่ระลึกนะคะ ของขวัญของฝากร้อยเอ็ดแวะมาได้เลย หน้าร้านอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ หน้าร้านอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ซึ่งคุณลูกค้านะคะ สามารถเข้ามาดูเข้ามาชมก่อนได้ หน้าร้านเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ 10 โมงเช้าตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นคุณลูกค้าขาจะเข้ามาทักเข้ามาโทรเข้ามาก่อนได้จะมาวันไหนวันที่เท่าไหร่เวลาอะไร แจ้งเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขา 0890416008 ค่ะ จะเข้ามาดูเข้ามาชม คุณลูกค้าสามารถทักเข้ามาโทรเข้ามาจองคิวก่อนได้ ยินดีต้อนรับพี่ๆคุณลูกค้าทุกๆท่านด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ พี่ๆคุณลูกค้าทุกๆท่านด้วยนะคะแอดมินมา say hello ทักทายพี่ๆทุกๆท่านแล้วนะ <laughs> ขอบพระคุณนะจ๊ะพี่ขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจเนาะงานผ้าไทยของฝากอยากได้ผ้าตัดชุดบอกนะ อยากได้ผ้าตัดชุด อยากให้ทางร้านของเราตัดให้ บอกได้เลยยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับพี่ๆคุณลูกค้าทุกๆท่านด้วยนะคะ งานผ้าไทยของฝากสวยๆวันนี้ ในรูปแบบของผ้าขาวม้าคุณลูกค้าขาราคาผืนละ100 บาท สั่งซื้อนะคะนำไปทดลองใช้ดูก่อนสั่งซื้อ2ผืนมีค่าจัดส่ง ค่าเก็บเงินปลายทางเพิ่มเติมอยู่ที่50 บาทนะแต่ถ้าสั่งซื้อ5ผืนวันนี้500 บาท เก็บเงินปลายทางหน้าบ้านได้เลยค่ะพี่เก็บเงินปลายทางหน้าบ้านได้เลยขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะสวยเห็นไหมผืนใหญ่ด้วยเนี่ยที่นุ่มแถมให้ที่นุ่มแถมไปให้พี่ๆทุกๆท่านนะคะ ที่นุ่มบอกว่าแถมผ้าขาวม้าผืนละ100 บาท เป็นผ้ารุ่นนี้แหละค่ะ เป็นเนื้อฝ้ายนะ ไม่ใช่เนื้อผ้ามันเงานะ เป็นเนื้อผ้าฝ้ายนะ คุณลูกค้าขามีความนุ่ม มีความนุ่มยิ่งใช้ยิ่งนุ่มอะค่ะ ใช้เป็นผ้าพันคอก็ได้นะคะ หรือว่าคุณลูกค้านะคะ จะนำไปตัดเสื้อตัดกางเกง ตัดกระโปรงอะไรก็คุณลูกค้าก็ลองวางผ้าดูนะคะ ว่าตัดได้ไหมเนาะแต่ถ้าตัดกระโปรงแล้วใส่แบบเอวยางยืดแต่ตัดสบายเลย ใส่ได้ด้วยสวย สวยเลยใช่ไหมลูกค้าบางท่านนะนำไปตัดแล้วก็บอกนะ บอกว่าเอาไปตัดกระโปรง เอาตัดกระโปรงใส่ เพราะว่านุ่มแถมไปให้ใช่ไหมแล้วก็ได้แถมไปหลาย ๆ ผืนอย่างเงี้ย แล้วก็นุ่มอาจจะแพ็คแบบนี้ไปให้ใช่ไหมคะพี่ๆบางท่านน่ะนำไปเป็นของขวัญของฝากด้วยนะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ส่งมอบส่งต่อความสุขให้กันคุณพี่ขางานผ้าไทยของฝากนะคะ ในวันนี้เป็นผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายซึ่งสามารถนำไปใช้งานได้จริงแล้วเนื้อผ้านุ่มๆแบบนี้มีที่ร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราเลยนะคะ คุณลูกค้านะคะ สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะเดี๋ยวทางร้านของเราจัดส่งให้นะจ๊ะขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ งานผ้าไทยของฝากสวยๆนะคะ จากร้านแม่มะลิผ้าไทยจ้าเลือกชมเลือกช็อปได้เลยนะ นี่ค่ะ เขาใส่ถุงแก้วนะคะแล้วก็ใส่ที่คาดแบบนี้คุณลูกค้าอยากได้นะคะของขวัญของฝากนะก็นี่เลยคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟรับ30ผืน50ผืนนะคะวันนี้จัดโปรสุดพิเศษราคาผืนละนะคะ90 บาทเท่านั้นขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยขอบพระคุณ